ผู้ต้องการแก่นธรรมห้า ความต้องการแก่น ธรรมที่สุดแห่งกองทุกข์คือนิพพานเนี่ย อุปมาเหมือนผู้ต้องการแก่นไม้ห้าจำพวก ผู้ยินดีในลาภสักการะสรรเสริญ อุปมาเหมือนตัดเอากิ่งไม้ใบไม้ไป นะได้แต่แค่นี้ไปหลงว่านี่คือแก่น นะเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จเป็นพระครูเป็นอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยเต็มอย่างงี้อยู่ในสังคมศาสนาพุทธมีเท่านี้ ต่อมาผู้ยกตนในความถึงพร้อมแห่งศีล อุปมาเหมือนถากเอาสะเก็ดไป ข้อสามเป็นผู้ยกตนก็คือเจริญขึ้นอีกเหมือนอย่างอาตมายกตัวเองเนี่ยก็ตัวเองเจริญขึ้นผู้ยกตนในความถึงพร้อมแห่งสมาธิก็อุปมาเหมือนถากเอาเปลือกไม้ไป ยกตนข่มผู้อื่น ด้วยญาณทัศนะ อุปมาเหมือนผู้ถากเอากระพี้ไม้ไป อาตมายกตน เหนือผู้อื่นไม่ได้ข่ม อาตมาว่าอาตมาเป็นไก่ตัวพี่เหนือผู้อื่น แต่คนเข้าใจว่าอาตมาไปข่ม อันที่ห้า มีเจโตวิมุตติอันไม่กำเริบนี่คือแก่น อุปมาเหมือนผู้ตัดเอาแก่นไม้ไปได้